ฮัลโหลโจโจสวัสดีวัยรุ่น FC Online ทุกคนอยู่ผมจอนะครับ วันนี้แวะมารีวิวทีมเทพกันสักหน่อยครับ กับทีมบังหวานนะ ก็รอบก่อนนี่เป็นฮาแลนด์กับอาวาเลส รอบนี้เปลี่ยนมาเป็นคาร์ลอสเตเวสตัวเทพนะ ตัวท็อปที่สุดในเกมในตอนนี้นะ กับปี เอ็ม ดี แอล บวกแปดนะครับ ค่าพลังก็ตามนี้เลยครับ โคตรทองโคตรเถื่อน โดยเฉพาะค่าจบสกอร์ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปแล้วนะ พลังการยิงยิงไกลไม่ต้องห่วงครับ สปีดต้นความเร็วคือจี๊ดจ๊าดสะใจ บอลเล่สีทอง ส่งสั้นเกือบทอง อ่านเกม โอ้โห ก็เกือบทองครับ เปิดบอลก็อาจจะไม่เยอะมากครับ เพราะเป็นหน้าเป้านะสำหรับปีนี้ แล้วก็ค่ายิงโค้งนี่ครับ ตามนี้เลย โอ้โห สูสีอาวาเลสมากๆนะ แทบจะแซงไปในหลาย ๆ ค่าพลังเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่ครับโหม่งบอลนี่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะฮะ ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่โหม่งบอลเยอะมากนะครับ แข็งแกร่งก็เยอะมากๆนะ หนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วก็ดุดันความอึดก็เยอะ ส่วนนิสัยก็ตามนี้มีเพิ่มความอึดด้วยนะครับ คาร์ลอสเตเวสปีนี้ แล้วก็ long shot ปั่นโค้งมาหมดครับ ยิงไซด์ก้อยนะ ลูกชิป แล้วก็สกิลเลี้ยงอย่าง Technical Dribbler ก็แถมมาให้ด้วยนะครับตรงนี้นี่ครับ ราคามันดูระยำใจเหลือเกินครับ และมาดูปีกสองข้างครับ ที่เรียกได้ว่ากำลังอินเทรนด์เลยนะสำหรับคลาส Team of the Year ครับ ก็เป็นโอมามามุสกับฟิลโฟเดนซึ่งฟิลโฟเดนในปีนี้ท็อปที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับ ค่าพลังก็ตามนี้ครับ แอบสูสีนิดนึงนะฮะความเร็วเนี่ยมามูสดูเร็วกว่า แต่เล่นจริงเนี่ยฟิลโฟเดนดีกว่านะ ในเรื่องของการเลี้ยงการไปกับบอลคือมันซิ่งมากครับโฟเดนเนี่ย มามูสที่แบบว่าเหมือนแบบค่าพลังดูดี แต่ใส่ เอ ไอ มาแบบตัวโง่ๆอยู่เลยนะครับ คือการเลี้ยงบอลไม่พลิ้วไม่ได้เร็วมากเลยนะ ไปแบบไปแบบเหมือนตัวไม่เร็วนะฮะ แต่ดูค่าพลังครับ โอ้โห พออยู่ในฟูลซิตี้ที่ได้ buff ฟูลปัจจุบันแล้วโฟเดนนี่ดูเถื่อนมากๆนะครับผม นี่ถ้าเอาไปยืน ซี เอ เอ็ม นี่หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะฮะ ค่าพลังแทบจะสูงสุดในทีมแล้ว และราคาตอนนี้นะครับ ไม่รู้ไปถึงไหนแล้ว แต่ณที่ผมถ่ายอยู่มันก็ประมาณนี้นะครับ ไว้มาดูกองกลางกันบ้างครับ รอบก่อนเนี่ยทีมบังหวานใช้เป็นตูเร่นะ ตูเร่ เจ เอ็น เอ็ม กับโรดี้ ยี่สิบสาม ยู ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นคันเซโลเรียบร้อยนะครับ ตูเร่นี่น่าจะขายทิ้งไปแล้ว ซึ่งการเข้ามาของคันเซโลนั้นมันก็ได้เรื่องของความเร็วความพลิ้วความคล่องนะในการพาบอลลากบอลขึ้นไปที่ดีกว่านั่นเอง ส่วนการยิงก็พอๆกันแหละนะไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะครับ ก็ให้ดูพลังคร่าวๆเนาะสำหรับสองตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวหลักๆเนี่ยเดี๋ยวไปดูแนวรุกซะส่วนใหญ่นะโดยเฉพาะเตเวสเนี่ยโอ้โหผมอยากนำเหนือมากนะครับ ก็ตามนี้แล้วกันค่าพลังนะ แล้วก็นิสัยก็ตามนี้นะครับ ขอแวะกองหลังหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่ารูเบนดิอาสนี่แกเพิ่งได้มาเหมือนกัน ยี่สิบห้า ที โอ ที วาย หรือว่า Team of the Year นั่นเองนะครับ ก็รูเบนดิอาสนี่ก็สกิลค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องของการเล่นเกมรับนะ รูปร่างก็ดูดีเลย หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ได้เรื่องของความเร็วด้วยหลักๆของเขานะ เป็นกองหลังที่มีความเร็ว อาจจะยังไม่ได้เร็วสู้รูเดเกอร์ แต่ว่าในฟูลซิตี้นั้นเป็นตัวที่เรียกได้ว่าน่าใช้ที่สุดแล้วสำหรับกองหลังคนนี้นะครับ ยืนเป็นตัวหลักตัวแบกได้ดีเลยทีเดียว ดูค่าพลังดิ โอ้โห สีทองหมดเลยอ่ะ เรื่องเกมรับนะครับ โคตรโหดเลยว่ะ อันนี้กวาดิโอนผมว่ามันก็เก่งแล้วนะ แต่แบบค่าพลังยังเทียบตัว Team of the Year ไม่ได้นะ ราคาก็ตามนี้ โคตรแพง ในไฮไลท์ช่วงแรกนั้นขอเป็นเกมกระชับมิตรกับคนดูทางบ้านกันหน่อยละกัน โดยเกมแรกนั้นมีโอกาสได้เล่นกับน้องเซน แกเพิ่งจะถอยคีเลียนเอ็มบัปเป้ ที วาย บวกแปดมา ซึ่งนั่นมันก็น่าลองของซะเหลือเกิน จังหวะนี้ผมตัดได้และออกมาทางริมเส้น และด้วยความที่เป็น สี่ สอง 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 นั้นทำให้อยากจะเปิดโมงซะเหลือเกินแม่เฉียดไปนิดเดียว หลังจากที่เปิดโมงทักทายไป น้องแกก็แทงออกมาให้วินิซิอุส และนั่นก็เปรียบเสมือนฝันร้ายของเซอร์จิโอโกเมส อือหือเกือบไปแล้วไหมล่ะ และพามาดูสัมผัสแรกของโอมามาโมสกันหน่อย จังหวะ first touch ไป ไปแล้ว ไม่ได้รู้สึกเร็วมาก แล้วไม่ได้ยิงด้วย เยอะจังหวะไปหน่อย และในช่วงเวลาก่อนหมดครึ่งแรกนั้น ก็ได้เห็นคีเลียนเอ็มบัปเป้โชว์พลังนิดหนึ่ง อย่างรู้สึกโชคดีที่แอเดอร์สันนั้นองค์ลงชิบหาย ในจังหวะนี้สำคัญเลยทีเดียว ปั่นมา ปัดไป แล้วตรงนี้เซฟไปอีกหนึ่ง โอ้โห นับว่าเป็น super save เลย มาดูกันต่อในครึ่งหลัง เริ่มเกมได้ไม่นาน play แรกของเกมเท่านั้น ก็ได้เกิดจังหวะฮาๆเกิดขึ้น จากจังหวะนี้ นั่นแหละครับ ผมเอาโกออกไปไล่วินิซุสแต่วินิซุสนั้นม้วนกลับมาจ่ายให้เบลลิงแฮมซะงั้น ก็นับว่าเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเลยทีเดียว และจังหวะนี้โรดี้ทิ่มสวยจากด้านหลัง จึงทำให้เกิดจังหวะสวนกลับเกิดขึ้น และคาร์ลอสเตเวสตัวแบกของทีมก็ไม่พลาดกด low shot ตีเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและในช่วงต่อเวลาพิเศษนั้น นักเตะก็เริ่มจะเหนื่อยล้ากันมากขึ้น ยกเว้นคาร์ลอสเตเวสครับ ที่ความอึดเนี่ยยังเต็มหลอดอยู่ เหตุก็เพราะว่าเขามีนิสัยเรื่องของ second wind ที่สามารถเพิ่มความอึดให้กับตัวเองได้ หากว่าทีมของตัวเองนั้นตามอยู่ในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง และพามาดูจังหวะนี้เกมสวนกลับของเซน โอ้โห คีเลียนเอ็มบัปเป้ ดูมันทำ ต่อเวลาพิเศษมันยังโคตรเร็วอยู่เลยอ่ะ โอ้โห และในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ ก็จำเป็นที่จะต้องบุกแบบสุดๆแล้วครับ สังเกตได้ว่าแบ็กสองข้างผมนั้นจะเติมสูง ปีกก็จะดันขึ้นไปแบบสุดเลย ฝากบอลไว้โรดี้ก่อน แล้วยกมาทางซ้าย จากนั้นผมก็ตัดสินใจเปิดเข้าไปลุ้นแบบโง่ๆเลย โอ้โห ไม่คิดว่าคาร์ลอสเตเวสนั้นจะยังคงยิงได้นิ่งขนาดนี้ และในช่วงท้ายเกมนั้น ผมก็ได้ลองส่อง power shot ไปหนึ่งทีจากโอมามามูส นักเตะที่ผมมองว่ามันไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าค่าพลังมันจะเยอะก็ตาม แต่ในจังหวะนี้ความขยันของโรดี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้สถานการณ์นั้นเปลี่ยนไป บอลมาที่ฟิลโฟเดน แล้วนั่นแหละครับ ลูกปั่นโค้งๆของฟิลโฟเดน ก็ทำให้ผมคว้าชัยชนะในเกมนี้ไปอย่างสุดมันเลยทีเดียว ยังอยู่ในช่วงกระชับมิตรทางบ้านรอบนี้เจอฟูเอซีมิลานนะครับ จังหวะนี้พอตัดได้แล้ว รีบขึ้นให้ไวเลยครับทางซ้ายมีฮูเลียนอาวาเลส สามเหลี่ยมมารอบนี้โบเลย ฮิวทูบอลโลแล้วปั่นด้วยขวาคมๆไป เกมนี้ก็ยังคงเป็นแผน สี่ สอง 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 นะครับเหตุก็เพราะว่าผมอยากให้โอมามามุสนั้นดูโดดเด่นโดดเด้งขึ้นมา แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้โอมามามุสนั้นดูเก่งหรือว่าโดดเด่นขึ้นสักเท่าไหร่หรอกนะครับเหมือนสไตล์ของเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าเป้าธรรมชาติ เหมือนเป็นตัวสร้างสรรค์เกมซะมากกว่า โอ้แล้วมาดูจังหวะนี้กัน เจ้าคันเซโล นี่คือตัวแทนของยาย่าตูเร่และเขาก็ทำได้ดีเลยทีเดียว ถือว่าเหมาะมากนะครับในมุมมองของผมการที่หยิบคันเซโลมาเล่นกลาง โดยความเร็วความพริ้วการเลี้ยงบอลแล้วก็ยิงได้แทบจะสองเท้าเนี่ยมันยอดเยี่ยมซะเหลือเกินแล้วโอ้โหนี่ฮะ ฟิลโฟเดนยิงแบบไม่จับด้วยเท้าขวาแบบนิ่งๆเลยทีเดียว ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวแบกของทีมนี้แหละครับสำหรับฟิลโฟเดนโยกเล่นได้หลากหลายตำแหน่งมีความเร็วความคล่องความพลิ้วแล้วก็ยิงได้แทบจะสองเท้าแบบแนบเนียนนะถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับปีนี้ของฟิลโฟเดนเนี่ยพลังก็โคตรเยอะ แล้วมาตรงนี้กันก่อน ฟิลโฟเดนจับแล้วยิง หักแบบคมๆครับ สี่ศูนย์ ไปแล้ว และหลังจากที่ผมเฝ้าปั้นเขามาสักพักใหญ่ๆโอกาสของโอมามามูสก็มาถึงครับจากจังหวะนี้ เปิดเข้ามาลุ้นมงแต่ไม่ได้บอลมาเข้าทางปืนแบบนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกันครับโอมามามูส จังหวะปั่นก็จะประมาณนี้แหละครับ หลังจากที่ผมได้ทำการกระชับมิตรไปพักใหญ่ๆก็ตัดมาใน ranking กันบ้างโดยเกมนี้กดมาเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนั่นก็ทำให้ศึกครั้งนี้มันคือศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นั่นเอง จังหวะนี้แดนนี่เจมส์เปิดโค้งมาและสะบัดเรียบร้อยครับโดนไปก่อนหนึ่งลูกจากเดวิดเบคแฮม ในเกมนี้ผมใช้แผน สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ในการเล่นนะครับซึ่งแผนนี้ในเกมรุกนั้นจะเน้นเล่นกว้างปีกสองข้างจะสำคัญมากๆเลยทีเดียวในการสร้างสรรค์เกมหรือเข้าทำ โอมามามุสก็ได้รับปรับบทบาทมาเป็นกองกลางตัวรุกครับแต่ตรงนี้เสียบอลไปแล้ว นั่นแหละครับชิปหายเลยรูนี่ซีซีโอ้โหดูครับดูมันทำ กวาดิโอนมึงมีตัวตนหรือเปล่าเนี่ย แต่พลาดแล้วก็พลาดไปครึ่งหลังยังมีเวลานิดหนึ่ง ตรงนี้เตเวสมาที่อาวาเลสที่ปรับบทบาทมาเล่นกองหน้าแหละครับตอนนี้ผมน่าจะเปลี่ยนเป็น สี่ สอง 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 เรียบร้อยและฟรีคิกระยะนี้ก็หวังผลได้ดีเลยทีเดียว สามสิบจุดเจ็ด เมตรสูตรนี้เคยสอนไปแล้วครับ เรียบร้อย ยิงด้วยเท้าซ้ายของเซอร์จิโอโกเมสที่ค่าฟรีคิกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆเท่านั้นเอง และหลังจากที่ตีไข่แตกได้ไม่นานโอกาสตีเสมอก็มาถึงจากจังหวะนี้ฟิลโฟเดนพยายามที่จะทะลวงจากริมเส้นแต่ก็ไปไม่รอดแต่ไอการได้ฟรีคิกระยะนี้มันเปรียบเสมือนการยิงจุดโทษชัดๆเลย เรียบร้อย
Okay.
การเปิดฟรีคิกของโอมามาโมสสู่ฟิลโฟเดนทำให้เครื่องจักรสีฟ้าของเราได้ไปต่ออีกครั้ง และในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ก็เกือบจะโดนเหมือนกัน โอ้โห ในเมื่อยังไม่โดนนั้นก็สวนกลับให้ไวทันที และคาร์ลอสเตเวสก็ทำสิ่งนี้ให้ผมได้อึ้งอีกครั้ง นั่นคือการบรรจงยิงลูกชิปให้หายเข้าไปตรงตะข่ายอย่างสวยงาม และในช่วงท้ายก่อนที่เกมจะจบนั้น ก็มีการสนทนากันนิดหน่อย ซึ่งนั่นก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไร เพราะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ยิงได้ก็คงไม่พิมพ์ละครับ และก็จบไปด้วยสกอร์นี้สุดมันเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมได้ไปลองเล่นทีมนี้มานะครับก็ต้องบอกว่ามันมากๆนะครับกองหลังโคตรแน่นกองกลางโคตรดีแนวรุกโคตรโหดยกเว้นไอ้มามูดเลยแหละครับที่ผมอาจจะเล่นไม่เข้ามือสักเท่าไหร่นักคือค่าพลังมันก็ดูดีดูสวยนะครับแต่พอเล่นจริงเนี่ย movement มันยังดูไม่พริ้วไหวเท่าที่ควรคือรูปร่างเนี่ยมันแทบจะเทียบเท่ากับ อาร์ ไนน์ ได้เลยนะแต่ผมกลับรู้สึกว่า อาร์ ไนน์ เนี่ยมันมันไปกับบอลได้ไวได้พริ้วกว่านี้นะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมอาจจะเป็นเพราะว่า เอ ไอ ของมามุสตัวนี้ยังไม่ได้เป็นตัวที่เก่งดีพรีเมียมหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือคนอื่นเขาเล่นเก่งแต่ผมเล่นไม่เก่งอยู่คนเดียวก็ไม่รู้เหมือนกันคือสรุปเอาง่ายๆเลยมันไม่เข้ามือผมมากๆนะโดยเฉพาะจังหวะเข้าเท้าซ้ายนี่เป็นอะไรที่อับปรีมากเลยทีเดียวแต่ก็ต้องขอบอกนะครับว่านี่คือความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับถ้าเกิดอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงจริงๆก็ต้องลองเล่นดูเองและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยและก็ต้องขอบคุณบังหวานมากๆที่เอาทีมนี้มาให้ลองเล่นกันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีบาย